สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอน Follow ใน TikTok กันนะคะ เพิ่มผู้ติดตามใน TikTok นะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google ก่อนเลยนะคะ พิมพ์คำว่า km-social นะคะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ เว็บไซต์นะคะก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ของ KM Social แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์นะคะ และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok Twitter นะคะ ก็เลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ บริการก็มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ แพลตฟอร์มก็มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok Twitter เพื่อนท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไว้แล้ว เคยเข้าใช้งานกันไว้แล้ว สามารถกดเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KM-Social แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพและราคาถูกมากๆเลยนะคะ มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปีเลยนะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มที่กลับมาข้างต้นเลยค่ะ และมีอยู่หลากหลายบริการด้วยนะคะ ก็เลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น TikTok นะคะที่จะมาสอนกันนะคะ เพิ่มผู้ติดตาม TikTok นะคะ บริการมีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ขอเลือกเป็นอันแรกนี้ละกันนะคะคำนี้ไปตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะก็คัดลอกมาเลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการนะคะ คัดลอกกันมาเลยค่ะนำมาวางได้เลยค่ะจำนวนขั้นต่ำอยู่ที่ 10 นะคะ ใส่ไป 100 นะคะ ในราคา 12 บาทนะคะ กดส่งได้เลยค่ะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะคะ คือออเดอร์ของเพื่อนที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะ ก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเลขออเดอร์ของเพื่อนค่ะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเงินไม่เข้ายอดอะไรไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้นะคะ ก็รอดำเนินการนะคะ รอกันสักครู่หนึ่งนะคะเน็ตจะช้าๆหน่อยนะคะ ก็สถานะตอนนี้ก็รอดำเนินการอยู่นะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ รอกันสักครู่หนึ่งนะคะ ไปสู่ช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินก็มีอยู่หลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code TrueMoney Wallet Crypto นะคะ สามารถใส่เงินตรงนี้ได้เลยนะคะ ไปดูบริการกันค่ะ บริการของเว็บไซต์ตรงนี้นะคะ ทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะคะ ก็จะอยู่หน้านี้ทั้งหมดเลยนะคะสามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือกันตรงนี้ได้เลยนะคะ และสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกันนะคะ แนะนำเพื่อนนะคะแนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการค่ะสามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ 5% กันเลยนะคะ ติดต่อแอดมินนะคะหากเพื่อนท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะสามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาฟังกันตรงนี้ได้เลยค่ะส่งตัวกันได้ตรงนี้เลยนะคะตอนนี้นะคะก็กลับไปดูที่หน้า TikTok นะคะยอด follow ยอดผู้ติดตาม TikTok ขึ้นหรือยังนะคะลองรีดูสักครั้งนะคะยอดเก่าอยู่ที่ 2,705 คนนะคะ ตอนนี้นะคะยอด follow ก็ค่อยๆขึ้นกันมาแล้วนะคะหากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับฟังและรับชมขอบคุณนะคะ ลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะคะเว็บไซต์ตัวนี้ใช้งานง่ายๆนะคะบริการก็ใช้ราคาถูกมากๆเลยลอง เข้ามาใช้งานกันดูนะคะ